สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะพาไปเล่นกอล์ฟ อ่า ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปเที่ยว ไม่ใช่ไปเที่ยวโทษทีค่ะ ไป ไปสนามกอล์ฟอะค่ะ วันนี้วันเสาร์ก็ หยุดกันนะคะ ก็ แฟนพาไปตีกอล์ฟ ก็ ตอนนี้ เวลากี่โมงแล้วอ่ะ สิบโมงสิบแปดนาทีนะคะ ช่วงเช้าอะค่ะ จองคิวได้ช่วงเช้านะคะ ก็ ให้ดู วิวข้างนอกก่อนไปถึงสนามกอล์ฟไปก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้อากาศดีมาก มีแดดออกด้วย อากาศดีดี ชมวิวทิวทัศน์ข้างนอกไปก่อนนะคะ ไปถึงสนามกอล์ฟแล้ว เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะคะ พ่อแม่พี่น้องสบายดีกันทุกคนนะคะ น้องไม่ได้ทำคลิปลงให้ดูหลายวันแล้วค่ะ พอดีกลับไปทำงานแบบยุ่งๆอะค่ะ วันเสาร์หยุดงาน พรุ่งนี้ก็กลับไปทำงานนะคะ วันอาทิตย์ ปกติแล้วจะหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าพรุ่งนี้แบบต้องไปแทนเพื่อนอีกคนนะคะ ก็เลยต้องไป ทำงานนะคะ ค่ะ ก็ ดูคร่าวๆไปก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไปถึงที่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็มาถึงสนามกอล์ฟแล้วนะคะ ก็เล่นได้ หนึ่งหลุมแล้วนะคะ อันนี้หลุมที่สองนะคะ มีทั้งหมด สิบแปด หลุมนะคะ ก็ ประมาณสักเกือบสามชั่วโมงนะคะ สนามใหญ่มากก็ คนเยอะมากเลย เราก็ต้อง คนข้างหน้าเขาเล่นช้าเราก็ต้องช้าไปด้วย แล้วคนข้างหลังเราเขาก็ต้องคอยเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อ่า ถ้า ถ้าเรามาเล่นกอล์ฟที่สนามอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องแบบทำเวลาแล้วก็เงียบๆ แต่ตอนนี้แบบ แบบแอบมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งก็สนามก็จะ อย่างเงี้ยค่ะ ใหญ่มาก นี่หลุมแรกนะคะ ผ่านมาแล้ว เราก็มาคอยตีหลุมที่สองนะคะ ให้คุณแฟนค่ะ คอย คอยให้คนข้างหน้าเขา อ่า ไปใกล้ถึงหลุมที่สองก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าตีไปกลัวจะไปโดนคนข้างหน้านะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ก็ Hi sir Hello แกเตรียมตัวจะตีแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังซ้อมอยู่นะคะ อ่า ได้เวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ตั้งใจเงียบๆก่อนนะคะ โอ้ What a good shot good shot ถ้างั้นเดี๋ยวน้องขอตัวไปตีก่อนนะคะ เพราะว่าคนข้างหลังเขาขยับเข้ามาแล้วค่ะ เพื่อนๆคะ มาดูซิสนามกอล์ฟสวยไหม มาถึงหลุมที่สี่แล้วนะคะ คนก็เริ่มทยอยมาเล่นกอล์ฟกัน เราช้าไม่ได้ ตอนนี้ก็คอยอีกแล้วนะคะ คอยคนข้างหน้า คุณแฟนก็คอยคนข้างหน้านะคะ คอยตีไปอะค่ะ คอยตีไปอีกหลุมที่ห้านะคะ ค่ะ ก็อากาศดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง อากาศดี มีแดดด้วย อันนี้คนข้างหลังนะคะ เห็นไหม นี่คนข้างหลังน้องนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูต้นมงต้นไม้ ใบไม้เหลืองอร่ามเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ดูนกสิ นกเต้น นกออกกำลังกาย หรือเขาเต้น หรือเขาทำอะไร น่ารักไปอีกแบบนะคะ ก็ถ้างั้นเดี๋ยวน้องขอตัวไปตีก่อนนะคะ ไปตีกอล์ฟก่อน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณแฟนก็เตรียมตัวจะตีไปแล้วนะคะ จะตีละ แกฝึกก่อน ฝึกก่อนตีนะคะ ซ้อมก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ คนข้างหลังตามมาติดๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ ก็มาหลุมสุดท้ายนะคะ หลุมที่สิบแปดนะคะ ก็คอยคนข้างหน้านะคะ ก็คุณแฟนก็คอยอยู่นะคะ คนมาเล่นเยอะมากเลย แบบ แบบได้เวลาช่วงตอนเช้าไง ก็หลุมสุดท้ายแล้วนะคะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ก็มาเล่นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ ก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงสี่สิบห้าแล้วนะคะ ค่ะ ก็ประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมงครึ่งใช่ไหม ใช่ไหมพี่น้อง ไม่แน่ใจ แบบว่าน้องมาเล่นเอาแบบไวน์แดงมา มา มาทานด้วยอะค่ะ แบบมันอากาศมันหนาวไง ทานให้แบบร่างกายอบอุ่นไง แต่คุณฟอน คุณแฟนแกขับรถไง ก็เลย อ่า ดื่มแค่น้องคนเดียวแบบว่าเอามาใส่ใน อ่า ไอ้ที่แบบใส่พวก coffee พวกชาร้อนที่แบบว่าให้มันร้อนตลอดไง แบบว่าไม่ให้คนเขารู้ว่าเราแบบว่าเอาพวกไวน์พวกเบียร์อะไรมาทาน แต่ว่าใครๆเขาก็เอามาดื่มกันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเราต้องมีแบบว่าไงล่ะ แบบว่าต้องมีแผนการนิดนึง แบบว่าไม่ให้เขาเห็นไง มันประเจิดประเจ้อเกินไปใช่ไหมคะ ค่ะ ก็คอยคนข้างหน้านะคะ ก็ ก็หลุมสุดท้ายแล้วก็ เสร็จแล้วก็จะไปเปลี่ยนรองเท้า แล้วก็เปลี่ยนรองทงรองเท้า แล้วก็เอาของขึ้นรถ แล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ถ้างั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่แวะเข้ามาชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจน้องนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ